ปีหน้าสำหรับโอลิมปิกเกมที่ปารีสฝรั่งเศสเขาออกบอกออกมาแล้วว่ามันมีการแข่งขันกีฬาประเภทอะไรบ้าง
ปารีส อะไรบ้าง
แต่สำหรับในปีถัดไป 2028 ที่สหรัฐอเมริกาที่ลอสแองเจลิสเนี่ยนะคะเขาก็มีการประชุมใหญ่บอกว่าจะบรรจุกีฬาพวกแบบคริกเก็ตสควอชแฟลกฟุตบอลเข้า แต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่ได้
อืม
confirm อย่างเป็นทางการนะแต่ว่าลุ้นอยู่
อืม
โดยฝ่ายจัดการแข่งขันของโอลิมปิกลอสแองเจลิสเกมนะคะในปี
อืม
2028 อย่างแคซี่เวสแมนนะคะเขาก็บอกว่ากีฬาต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคริกเก็ต สควอชแฟล็กฟุตบอล เบสบอล ซอฟต์บอล แล้วก็
ลาคอสอืม
ลาครอสเนี่ย คือในปารีสเกมไม่มีบรรจุ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าในการแข่งขันที่สหรัฐเนี่ยอาจจะได้บรรจุก็ได้
อืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการการคัดสรรการตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไร เพราะเขาก็บอกว่ากีฬาเหล่านี้ที่บอกว่ามาเนี่ยนะคะมัน มีนวัตกรรม มีความเกี่ยวข้องกับชุมชนบางที่เขาเล่นกันที่สวนหลังบ้าน
อืม
ที่โรงเรียนที่สนามกีฬาสวนสาธารณะทั่วโลกและที่สหรัฐอเมริกาด้วย นอกจากนี้นะคะประธานสภาคริกเก็ตนานาชาติที่ชื่อว่าเกรกบาร์เคลย์เนี่ยเขาก็บอกว่า
อืม
โอ้โห ถ้าเกิดว่าคริกเก็ตได้กลับมาบรรจุอยู่ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็น่าสนใจ
อืม
เพราะว่าคริกเก็ตเองเนี่ยนะคะเคยอยู่ในโอลิมปิกเกมเหมือนกันนะแต่เป็นครั้งเดียวเท่านั้นในปี
ครั้งเดียว อืม
1900
ก็ไม่มีมาร้อยกว่าปีละ
ถูกต้อง 128 ปีถ้ารวมณตอนนั้นด้วยถูกไหม
แล้วแข่ง ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วแข่งแค่สองทีมด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ก็คือสหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศส แล้วสุดท้ายเป็นสหราชอาณาจักรที่ชนะฝรั่งเศส
อืม
แล้วสุดท้ายที่ตอนนั้นมันไม่มีเนี่ย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมีสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์แล้วก็เบลเยียมแต่เนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมถอนตัวก็เลยเหลือแค่2ชาติแข่งขันกัน
อืม ใช่
ก็น่าสนใจว่าแม้ว่าจะยังไม่ใช่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะมีคริกเก็ตอยู่ในการแข่งขันโอลิมปิกไหมแต่ว่ามันก็น่าลุ้นถ้าเกิดว่าคริกเก็ตจะได้กลับเข้าไปแข่งขันในโอลิมปิกเกมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อ่าเขาก็คำนึงถึงหลายอย่างหลายหลายๆอย่างนะกับการที่จะคัดกีฬาเข้าไป
ส่วน ค่ะ ในโอลิมปิกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีกีฬาใหม่ๆที่ได้รับการบรรจุเข้าไปอย่างเช่นในโตเกียวปี
อืม
2020 ก็จะมีกระดานโต้คลื่น
อืม อืม
ครับ
ปีนหน้าผาจำลองคาราเต้เบสบอลซอฟต์บอลสเก็ตบอร์ด
อืม
หรือในปารีส 2024 ก็จะมีเบรกแดนซ์
อืม
ครับ
แม้ว่าในปารีสเนี่ยการจัดการแข่งขันกีฬาก็อาจจะน้อยกว่า
น้อยกว่าอืม
ในชาติอื่นๆที่เป็นเจ้าภาพเพราะว่า 32 ชนิดกีฬาเท่านั้นเอง
อ่า
ทีนี้เขาบอกว่า อีกหนึ่งแฟลกฟุตบอลนี่ก็น่าสนใจแฟลกฟุตบอลหลายคนบอกเล่นยังไงนะ
แฟลกฟุตบอล อืม
คล้ายๆกับอเมริกันฟุตบอลค่ะแต่ว่าเขาไม่ให้ปะทะกันลงเล่น
อืม อืม
5 คนสนามระยะ 70 หลา แล้วพอไม่ปะทะแล้วจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าคนนั้นจะได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อเขาจะมีการดึงธง
อืม ใช่
ที่เหน็บเอาไว้แทนอยู่ตรงเอวก็ถ้าถูกดึงธงได้ก็เหมือนแบบเหมือนโดนปะทะเหมือนโดนแท็กล้มไปอะนะ
อ่า อ่าใช้วิธีดึงดึงไม่ดึงดึงธงเอามันจะมีธงเหน็บอยู่
ใช่
อืม
แล้วบ้านเราก็มีเล่นนะ นะครับ
ส่วนสควอชเองเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่หลังจากถูกผลักดันเข้าแข่งขันทั้งลอนดอน
แฟลกฟุตบอล
2012 ริโอ 2016 โตเกียว 2020 ปารีส
อืม
2024 ก็คือมีแข่งขันนะ
อ่า
อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนักก็มีแนวโน้มว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อก็ต้องผ่านการตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
อืม ยัง คือแข่งในเอเชียนเกมนะสควอชเนี่ยถึงตรงนี้มีชิงแชมป์โลกแต่ว่าโอลิมปิกยังไม่ถึง
ค่ะ อืม
ก็ปารีสก็ไม่มีนะต่อใช่ไหม
อืม
ใช่นะครับ
เออก็เดี๋ยวต้องลุ้นที่ LA 2028 นี่แหละ
LA เนี่ยกีฬาที่จะเข้าไปใหม่เนี่ยมีเยอะนะแล้วส่วนใหญ่เป็นกีฬาที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาต้องการที่ผลักดันเข้าไปด้วยอย่างแฟลกบอลเนี่ยมัน
ค่ะ อ่า
อืม
ก็คล้ายๆกับอเมริกันฟุตบอล
แฟนฟุตบอลก็เหมือนบ้านเขาอะนะ
อืม
นะอย่างลาครอสมันก็คล้ายๆกับฮอกกี้น้ำแข็งกันนะอย่างที่เราได้เห็นกันนี่แหละ
เออ เนี่ยลาคอสอันนี้
อืม
นะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะมันอาจจะกระทบกับ ยกน้ำหนัก
กีฬาอื่นนะ
แล้วก็มวยสากล
อืม
นะที่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าอาจจะต้องตัด2 กีฬานี้ออก
มีมาแล้วต้อง
เอ
ไป
มีไปไง
อแล้วเรา
นะฮะ
มีมาแล้วต้องมีไป
ก็ยังอยากจะผลักดันมวยไทยก็ยังไม่ได้นะ
โอ้โห
ถึงไหมมวยไทยอาจจะยังเร็วไปตอนนี้ป่ะ
คือเราก็พยายามผลักดันนะจริงๆมวยไทยเนี่ยคนเล่นทั่วโลกนะแต่
ค่ะ
เออ
ว่า มันก็ยัง ไปไม่ถึงสักทีตอนนี้คือเข้า
อืม
World Games คือทุกกีฬาเนี่ยนะก่อนจะเข้าโอลิมปิกเนี่ยมันต้องเข้า World Games ก่อน
ค่ะ
เวิลด์เกม
คือมวยไทยเนี่ยอยู่ใน World Games มาหลายสมัยแล้วนะแต่ก็ยังไปไม่ถึงสักทีนึง
ชิงแชมป์โลก เออ เออ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าในอนาคตเนี่ย จะถูกผลักดันเข้าสู่มหกรรมกีฬาโอลิมปิกสักทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสได้เหรียญทองของเรามีสูงนะพี่กุยเรา
เออ เออแต่ขนาด
อืม
พี่ชี่
แต่นี่เขามองว่าขนาดมวยสากลเขายังจะเอาตัวไม่รอดเลย
นะ
<laughs> มวยไทยเขา
คือมันอาจจะด้วยเรื่องของการตัดสินไหมคือมวยสากลเนี่ยปัญหาของไอบ้ามันมี
ใช่ ใช่ปัญหา
นี่สำคัญ
มาอย่างยาวนานอะ
นี่แหละนี่แหละ
ใช่ฮะ คือปัญหามวยสากลเนี่ยอยู่ที่การตัดสินดังนั้นเนี่ยโอลิมปิกเกมที่โตเกียวเนี่ยครับ
ใช่ อืม
คณะกรรมการโอลิมปิกสากลส่งคณะกรรมการของตัวเองเนี่ยไปดูแลการตัดสินเลยเขาไม่ให้ไอบ้ามายุ่งและตอนนี้
อืม อืม
ค่ะ
ไอบ้ากับ IOC หรือว่าโอลิมปิกสากลเนี่ยก็มีปัญหากันอยู่ด้วย
เออก็
อืม
เพราะ IOC เขาต้องการให้ไอบ้าเนี่ยล้างบางองค์กรใหม่เลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ใช่มันมีแต่ข่าวลบข่าวเช้านะครับมีการซื้อเหรียญก็มีนะฮะ
อืม
มีการตัดสินที่ค้านสายตาหลายครั้งทั้งโอลิมปิกที่ลอนดอนพี่แก้วพรหมประยูรโดน
อ่าใช
อืม่
ถูกไหมถ้าใครยังจำก็ได้เนี่ย
โหเยอะแล้วมีนักมวยไอริชที่แบบใช่ไหมชูนิ้ว
ชูนิ้วกลางไมเคิลคอนแลน
แล้ว
ชูนิ้วให้เลย
นะ
นักมวยรัสเซียที่โอ้โหอาบ
ใช่
เอออะไรเงี้ย
เลือดแต่สุดท้ายชนะ
ใช่วลาดิเมียร์นิคิตินนะตอนนั้นเนี่ย
อืม
ไอ
เลือดตกยางออกแต่ว่าสุดท้ายชนะไมเคิลคอนแลนของไอร์แลนด์ได้อย่างเหลือเชื่อ
โม
อืม
นะ
โมเดลนี้นี่คือใช้ในเอเชียนเกมหางโจวใช่ไหมที่ต่อบอก
ใช่นะครับ
กรรมการแบบแยกชุดไปเลยแบบ
แยกชุดไปเลย
ไอบ้าไม่เอามาเกี่ยว
IOC ใช่นะ IOC เขาก็ไปดูแลเลย
มันก็ดูออกมาดีนะคือ
อืม
ดูออกมาดีใช่
ถ้าการ มันจริงๆความโปร่งใสมันก็สำคัญนะ
ครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับมวยสากลที่มีสิทธิ์จะโดนคัดออกจากโอลิมปิกและอีกหนึ่ง
นะ อืม
ค่ะ
กีฬาก็คือยกน้ำหนักซึ่งมีปัญหาในเรื่องของการใช้สารต้องห้ามค่อนข้างจะเยอะ
โดบเออ เออ
นะครับคือดังนั้นเนี่ยโอลิมปิก
นะ
LA ถ้าหากว่ามีกีฬามาจ่อคิวที่จะเข้าแบบนี้เขาต้องคัดเอากีฬาเดิมออกตอนนี้เชื่อว่ายกน้ำหนักและมวยเนี่ยร้อนๆหนาวๆแล้วล่ะ
โอ้โหแล้วมวยกับยกน้ำหนักนี่เราก็หวังเหรียญด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช
ใช่
ปก่ติ
กีฬาความหวังเราทั้งคู่เลยนะ
แล้วเราไปหวังกับอะไรดีเนี่ยคริกเก็ตนี่ไม่ไหวนะเนี่ยสควอตนี่ก็ไม่ได้
อืม เออสควอชก็ยากนะเนี่ย
แฟล็กฟุตบอลนี่ก็ยาก
มันจะมีไอ้กีฬาที่ เหมือนคล้ายๆปิงปองแต่เล่นลูกฟุตบอลคล้ายๆตะกร้อนี่อะไรนะ
เทคบอล
มีโอกาสเทคบอลเข้าโอลิมปิกไหมถ้าเทคบอลได้นี่เรามีลุ้นนะ
คือ เออต้องเข้าเบอร์เกมก่อน
ได้ยินเสียงต่อ ต้องเข้าเบอร์เกมก่อน
เบื้องต้นเข้าเบอร์เกมก่อน
เอาเบื้องต้นก่อน
นะเออ
โอ้ที่พี่ชี่ฝันไกลไปยังไม่ถึง
ก็ อาจจะรอเป็น
อืม
step step ไป
อืม
อย่างตอนโตเกียวเขามีอะไรนะกีฬาโต้คลื่นปีนหน้าผาจำลอง
สเก็
ใช่แล้ว
คาราเต้อะไรพวกนี้เข้าไปใช่ไหม
ตบอร์ด
คาราเต้ก็เป็นกีฬาของญี่ปุ่นด้วยไงเขา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ผลักดันได้ไม่ยากแล้วก็เป็นกีฬาที่คนเล่นกันเยอะด้วย
อ่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ปารีสที่ฝรั่งเศสนะคะหลังจากจบเอเชียนเกมมาเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีนักกีฬาไทยหลายคนที่ได้โควต้าคว้าตั๋ว่
เออ เขาได้ตั๋วอืม อืม ใช
โอลิมปิกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพิ่มเติมนะไม่ใช่แค่9คนคือก่อนหน้านี้มีอยู่ก่อนแล้วแ
กี่คนนะเก้าอืม เออมี
ครับ
ต่ว่านี่ได้เพิ่มเติมอีก9คนนะคะ9 คนมีใครบ้างมีนักกีฬาไคบอร์ด2คนก็คือเบญญาภาจันทวันนะคะแล้วก็โจเซฟโจนาธานเวสตัน
จากเอเชียนเกม อืม
มีจักรยาน2คนนะคะจุฑาทิพย์มณีพันธ์กับสราวุธสิริรณชัยนะคะ
อืม
มีปัญจกีฬาด้วยก็คือภูริสโยเฮืองมวยสากลมาเพิ่มอีก4คนด้วยกันนะคะสิทธิสันปั้นโหมดจุฑามาศรักสัตว์ธนัญญาสมนึกแล้วก็จันแจ่มสุวรรณเพ็ง
จันแจ่ม อืมนะ
อืม
ไม่ใช่แจ่มจันนะจันแจ่ม
จันแจ่มจันแจ่มวันนั้น
จันจำ
เซลตัวเองทำไม
เออเขาเรียกว่าบางทีมันเกิดขึ้นได้บางทีเขาเรียกว่าพูดแล้วมันชินมันชินปาก
ค่ะ แต่ก็ถือว่านี่ก็เป็นความสำเร็จของนักกีฬาไทยแล้วกันแม้ว่าหลายคนจะพลาดเหรียญทอง
อืม
ไปไม่ถึงฝั่งฝันกับการคว้าเหรียญทองในศึกเอเชียนเกม
อืม
แต่ก็ได้โควต้าไปโอลิมปิกซึ่งเป้าหมายของนักกีฬาหลายคนหลังจากจบเอเชียนเกมก็คือการคว้าโควต้าไปโอลิมปิกเกมให้ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็
ใช่ ใช่
อืม
เดี๋ยวฝึกซ้อมกันอีกทีโอลิมปิกเกมก็ปีหน้า
อ่า
เออใครที่ดราม่าบอกว่าโอ้ส่งนักกีฬาไปเยอะมากกว่าเจ้าภาพในเอเชียนเกมอ่ะโอลิมปิกทำอย่างนั้นไม่ได้นะพี่กุยเขามีการคัดเลือก
อืมอ๋อ
ค่ะ
เออนะ
เออก็คือต้องได้ตั๋วไปอ่ะแต่ยังเอเชียนเกมยังเปิด
ใช่นะฮะ
open ใช่ไหมใครจะส่งก็ส่งไปอะไรเงี้ยเอออ่ะ
ใช่เปิด open ใครส่งก็ส่งไปได้ นะฮะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา